สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ งวดวันที่ 5 นะครับ เดือน 5 2566 นะครับ ก่อนอื่นไปฟังคำเตือนนะครับคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอบคุณครับ ไปดูผลนะครับ ผมลงผิดนะครับ ต้องขออภัยนะครับ พอดีวันนั้นก็มันตรงวันที่ 1พอดีนะครับ พอดีเขาเลื่อนนะครับ เป็นวันแรงงานนะครับ จึงได้หวยลาวมันออกวันที่ 3นะครับหวยลาวออกวันที่ 3รัฐบาลออกวันที่ 2นะครับ ครับผม ก็แนวทางของผมก็จะได้ 7 กับ 6 ลอง 6 กัน 9 นะครับ ครับผมตัวเด่นของผมก็ได้ 7 5 7 4 7 3 7 6 7 9 นะครับ ส่วนรองนะครับ 65 นะครับ ผลนะครับดูผลหวยลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาออก 29 นะครับ 29 นะครับ 5263 นะครับ 63 นะครับ ตรงๆครับไม่ต้องกลับนะครับ ส่วนนะครับ ส่วนหวยรัฐบาล 65 นะครับ 65 นะครับ ก็ไม่ต้องกลับนะครับ ส่วนตัวกันนะครับ 59353 9 นะครับ 51 16 94 นะครับ 19 ถ้าใคร16 นะครับ ถ้าใครเล่นนะครับ 16 ก็การ 19 ก็จะได้ 19 นะครับ ออมสินนะครับ 99185 นะครับออมสินไม่เข้านะครับ ครับผมไปดูนะครับหวยลาว แนวทางหวยลาวงวดวันที่ 5 นะครับ ผมได้ที่ 0 นะครับรอง 8 นะครับ กัน 3 นะครับ สุดวินนะครับ 0897 8675 นะครับ เด่นนะครับ 06 07 05 09 08 นะครับ ส่วนรองนะผมจับแค่ไว้แค่ ได้แค่นี้นะครับ แค่ 4 หางนะครับ 8 7 8 5 8 9 8 6 นะครับ ส่วนกันนะครับ 6 7 6 5 นะครับ 5 7 9 5 3 9 1 5 นะครับ
แล้วถ้วยนี่ไว้ต้นแม่ล่าง
เบิ้ลนะครับมี 0 0 8 8 7 7 1 1 5 5 6 9 9 นะครับ
แม่เอาวางไว้ ยกขึ้นแม่มันแตกไหม
เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับถ้าใครชื่นชอบก็ตาม
มันแตก
ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับ
เขาเว้า อัดคลิปในโทรศัพท์อยู่ เจ้าสิมาเว้าอิหยัง
สวัสดีครับ
บ่แม่ว่ามัน